สวัสดีครับ พอดีวันนี้มาธุระทางแถวหนองสำโรงนะครับ พอดีบ้านเพื่อนก็เลยบอกว่าฝึกทำขนม ว่าอยากจะให้มาลองชิมหน่อยว่ามันอร่อยไหมบอกเมื่อคืนไม่ได้นอนทั้งคืนฮะลองขนมที่ทำเองฮะล่วงทั้งคืนเลย <laughs> มันอยู่ไหนแล้วเนาะเนี่ยบอกว่าวันนี้มีลาภปากบอกจะให้มาชิมขนมครับ ป้อง
อ้าวยังไงครับท่าน ไปไงมาไง
ไม่ต้องเรียกท่านก็ได้ครับเพื่อนกันครับ
<laughs> โอเคเนาะ
บ
มาไง
อกวันนี้มีขนมรสเด็ด
อ๋อ
เบอเกอรี่
ได้ยินแว่วๆอะไรอะไรท้องเสียถ่ายท้องไม่นะ
เบเกอรี่ คือต้องคุยก่อนนะฮะว่าเพื่อนผมคนนี้มันไปเรียนที่อเมริกามานะฮะหลังจากเรียนอเมริกาก็โดน
เออ
retire มาจบที่ฟิลิปปินส์
มั่วแล้วมั่วแล้ว
<laughs> เหรอ ตกลงจบหรือเปล่าวะ
เออก็เรียน
จบฟิลิปปินส์
จบฟิลิปปินส์
ไหนขนมไหนขนมที่จะกินอันนี้เหรอเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
จบฟิลิปปินส์ อ่า ไอ้นี่กินแล้วต้องถ่ายท้องเลยนะเนี่ยไม่ต้องถ่ายท้อง
อันนี้น้ำหอมใช่ไหม
น้ำหอม
น้ำหอมอะไร
มันก็จะมีอันนี้ perfume เนาะ perfume เป็นน้ำหอม
perfume ทำจากอะไร
อันนี้จากฟีโรโมนของแมลงเนาะตูมงูแมงแคง
เหรอแมลงเหรอ และอันไหนที่ว่าเป็นดอกสวนไม้หอมอันนี้สวนไม้หอมอุดรซันชัยนะฮะไหนไอ้ที่ทำจากไม้หอมอุดรซันชัย
อันนี้ก็จะ ไม้หอมตอนนี้มันจะเป็นตัวฟีโรโมนเนาะก็จะมี diffuser จากบ้าน
เป็นกล้วยไม้ที่มีกลิ่นหอมสามารถนำมากลั่นสกัดเป็นน้ำหอมได้ อันนี้ไม่ได้โฆษณาช่วยเพื่อนนะครับ มันหอมจริงๆแต่ใครจะถูกใจไหมมาดมเอา นะ
บีบคอให้ช่วยโฆษณา
<laughs>
<laughs> อ้าวโอเค
อันไหนขนม
เดี๋ยวอันนี้กินไม่ได้เนาะ
อันนี้น้ำหอมใช่ไหมอันนี้เอาไว้ขาย
อันนี้รู้กันรู้กัน
เฮ้ยเอาของฟรีมาก่อน
<laughs> โอเคโอเคได้
กินได้ทั้งวันของฟรี
อันนี้ก็ เพิ่งทำออกมาเนาะ ลองทำออกมาได้ 2 เดือนอันนี้
เหรอ อันนี้ทำขายหรือทำแจก
ก็ทั้งแจกด้วยทั้งขายด้วย
ลง <laughs>
<laughs> ตอนนี้
ลงทาน
อันนี้ก็ทำอันนี้เป็นสูตรของฟิลิปปินส์เลย
ทำลงทาน ฝึกทำมาจากไหนเนี่ย
อัน นี้เป็นเชฟฟิลิปปินส์ทำ
ใช่ไหม
ใช่รสชาติเนี่ยมันจะแตกต่างจากที่เราเคยทานกัน
อันนี้อะไร
อันนี้ก็จะเป็น ชาเขียว เนาะชาเขียว
ชาเขียว ทำจากชาเขียว
อ่า เค้ก
ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร Sweet Touch คืออะไร
เป็นยี่ห้ออุดรซันชายสวีททัช
เขาเรียกอะไร
โฮมเบค
อันนี้ home bake เหรอ
ก็คือ สัมผัส ด้วย
ไม่ขนมนี่เขาเรียกชื่ออะไรเนี่ย
ก็ขนมเป็นเบเกอรี่
เหรอ
อุดรซันชายสวีททัชโฮมเบคก็คือเป็นเบเกอรี่
มัน
ทำโดยแบรนด์
เอาเป็นภาษาไทยครับเอาง่ายๆเขาเอื้อนเอียง
ก็เบเกอรี่อันนี้เป็นชาเขียว
ชื่อ ชาเขียวใช่ไหม
เค้กชาเขียว
เขียวเขียวมันขี้ตุ๊กแกเนี่ยใช่ไหม
ก็ไม่รู้ลองกินจะเหมือนไหม ใช้ได้เนาะ
เหมือนไอศครีมเนาะ
อืม
ออกกลิ่นคล้ายๆทอฟฟี่
อันนี้ อันนี้สูตรก็คือไม่หวงเครื่อง
ใช่ไหม
อ่าใส่เต็มที่
ไม่หวงเครื่องเพราะว่าไม่ได้ซื้อเองขโมยมาหมด นะ
<laughs> แหมพูดจะเสีย
เมื่อวานเห็นไปเดินวนตลาดอยู่หลายรอบนี่ฮะแม่ค้ายกแผงน้ำตาลหกกวาดใหญ่เลยนะ เฮ้ยแต่อร่อยนะฮะอร่อยอร่อย
ครับผมขอบคุณมาก
อะไรนี่ หันออกไปไหนต้นไม้รู้อยู่ว่าสวนดอกไม้
ต้องมาต้อง ต้องมาลองทานเอง
กินออกชาเขียวแล้วออกทอฟฟี่เหมือนนมนะฮะรสชาติใช้ได้เลยแต่กินชาเขียวจะฉุนขึ้นมานะฮะอร่อย
อ่ะ โอเคแล้วก็
กินแล้วขึ้นทั้งวันเลยฮะ
อะไรขึ้น
ไอ้นั่นแหละ <laughs> ขึ้นต้นไม้
<laughs> พูดไปพูดซะเสียเลย อันนี้ก็เป็น cassava cake
คาสซาว่าเค้ก
cassava ภาษาไทยก็คือมันสำปะหลัง
มันสำปะหลัง
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหม
คาซาวา
คล้ายๆเค้กนะหน้าเป็นครีม
คาซาวา
เดี๋ยวมันจะไม่ติดคอเลยเนี่ยฮะ
ครับเดี๋ยวล้วงให้ครับ
เออ <laughs> ไปเอาน้ำมา
โอ้น้ำโอ้ผมลืม
โอ้ โอ้ยจะมาล้วงคอไงวะโอ้เสียหายหมด
น้ำให้คนเดียวเลยสองแก้ว
โอ้อันนี้หอมเหมือนนมเลยนะฮะ
ครับ
รสชาติหอมเหมือนนมเลย
ครับไม่ห่วงอ่ะไม่ห่วงเครื่อง
เป็นเหมือนมัน
อ่ะนี่แหละ
มาบดนะฮะหอมข้างบนนี้เป็นเหมือนไข่ใช่ไหมใส่ไข่
ครับ อ่าคือทุกอย่างสดสดใหม่ๆ
ใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้ซื้อเอง ขโมยมาหมด <laughs> เอาเหรอ
ก็ซื้อ ก็ซื้อนั่นแหละแต่ว่าเราสั่งของที่สด
เฮ้ยอร่อยนะเหมือนมันใช่ไหมมันบดใช่ไหม
อ่า
ข้างบนนี่เป็นไข่เหรอ
คาซาวะเป็นมีคือปกติพวกเบเกอรี่มันบางทีมันก็ต้องใส่ไข่ด้วย
ใช่ไหม
มันก็จะมี
ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่ลดหุ่นหรือท้องผูกนะครับ <laughs> ทานแล้วไหลทั้งคืน
คาซาวะ คาซาวะเค้ก คาซาวะเค้ก
<laughs> พูดเล่นนะฮะ
ไม่ไม่
อร่อยอร่อย
อ่า
ของเขาอร่อยของเขาดีจริงนะ
อาคา คาซาวะเค้กนี่มันก็จะเป็นอาหาร เป็นของว่างเค้กของจากฟิลิปปินส์
ตัวนี้
ฟิลิปปินส์ไม่มีในิไทย
รสชาต เหมือนถาดไข่นะ
ครับ
รสชาติคล้ายๆถาดไข่แต่ออกกลิ่นมันใช่ไหมคล้ายๆกัน
ใช่ใช่ ใช่ ของฟิลิปปินส์ก็จะมีcassava ที่ทานเนี่ย
อืมใช่ไหม
กับ sweet potato flame แต่ว่าไอ้ตัวนี้
อืม
sweet potato flame ไอ้ตัวเนี้ย ก็คือเราต้องทำวันต่อวัน
อ่า อืม
คือเก็บไม่เกิน2 วันเราก็ต้อง ส่งให้ลูกค้าเลย
อ่า
นะ
เอารีบเอามาโฆษณาเยอะ
โอเคอันนี้ก็เป็นคุกกี้
<laughs> ดูที่คุณภาพของแท้เนี่ยนักชิมเลย
คุกกี้ ครับ
นะฮะ
คุกกี้
อะไรที่ไม่เสียตังค์ชิมให้หมด
ครับ กินมาเลยครับ
เฮ้ยมียาธาตุหรือเปล่าเนี่ย
พูดจะเสียเลยนะอันนี้อร่อยจริง ถ้าผมทำก็ เพราะเราจะเน้นสูตรดั้งเดิม
อันนี้คุกกี้
คุกกี้อันนี้นุ่ม
อ๋อนี่นุ่ม
อืม นุ่มไหม ละลายในปาก
อืม
อืม
อร่อยคล้ายๆคุกกี้หอมนม
อืมใช่
นะฮะ รสชาติดีมากเลย
อันนี้จะมีเทคนิคคือทำ
ใส่ช็อกโกแลตข้างบน
ช็อกโกแลตชิพ
ข้างล่างนี่จะเป็นแป้งหอมนุ่ม
มันอยู่ที่การอบด้วย
อืมอร่อย
การอบไฟ แล้วก็ปริมาณ
หอมเหมือนนมฮะหอมเหมือนนมคุกกี้
จะละลายในปากอันนี้ครับ
นะครับ อ่าได้
อร่อย อร่อยมากก็กินแต่คุกกี้นะครับอย่ากินกล่องนะครับ อ่า
มีเครื่องซักผ้าเสียไหมเข้ามาโฆษณาขายอยู่นะ
อันนี้ก็อะไรเอ่ยอันนี้ก็ ช็อกโกแลต เค้กช็อกโกแลต
อันนี้คือบราวนี่
บราวนี่ช็อกโกแลตช็อกโกแลตบราวนี่
ใช่ไหม
ช็อกโกแลตบราวนี่ อันนี้จะอร่อย แบบช็อกโกแลตเลย
อืมอร่อย
ครับ
รสชาติหอม
อืม
ออกเป็นกลิ่นช็อกโกแลตเลยนะ
คือจะ ก็เอาช็อกโกแลตจริงๆมามันก็จะ
นุ่มนุ่มดีด้วยใช่ไหม
มีคุณภาพ ของช็อกโกแลต
อืม
จะทำให้อร่อยกว่านี้ก็ได้
ใช่ไหม
มันก็จะต้องแพง คุณภาพของช็อกโกแลตมันมีส่วน
อันนี้ใส่เยลไอ้ใส่แยมเหรอเขาเรียก
ไม่เป็นช็อกโกแลตมีหลายตัวมีไข่มีช็อกโกแลตมีอะไร
ใช่ไหม หอมมันเข้มข้นนะฮะ
อืม
รสออกเป็นหอมเหมือนนม
อืม
อร่อยช็อกโกแลตเนี่ยอร่อยเขาเรียกอะไรนะบราวนี่
ช็อกโกแลตบราวนี่
ครับ
อ่า อันนี้ก็
เริ่มอร่อยแล้วครับ
พุดดิ้ง
<laughs>
sweet potato พุดดิ้ง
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 อ๋อ
อ่า
รสชาติเป็นยังไงทำไมมันเละอย่างเงี้ยน่ะ
มันก็ ทำก็จะอ่อนๆนุ่มๆไงละลายในปาก
ทำจากอะไร
ทำจากpotato ก็คือมันฝรั่ง
มันฝรั่งใช่ไหม
มันฝรั่งในไทยอ่ะ
อืม รสชาติเหมือนหม้อแกงฮะ <laughs> แต่เตียแต่ไม่มีกระเทียม
อันนี้ อืม
ใช่ไหมเขาจะมีกระเทียมเจียวจะเป็นหม้อแกง
อันนี้จะเป็นขนมของฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์
อันนี้เป็น ฟิลิปปินส์เลยใช่ไหมโอ้
อืม ฟิลิปปินส์ ที่เราทำเนาะมันก็จะมีsweet potato
อ่านะ
flan เนาะคือตัวนี้ แล้วก็จะมีแต่อันนี้มันต้องทำตามออเดอร์
อืมอร่อยอร่อย
แล้วก็จะมี cassava cake อันนี้ของฟิลิปปินส์
อืม
อันนี้ก็ sweet potato pudding ของฟิลิปปินส์
แล้วใครทำให้เนี่ย
ก็มีเชฟนะเชฟ
ทำเอง
เชฟ
อันนี้ได้สูตรมาไปเรียนมา
ก็เชฟฟิลิปปินส์ครับ
มีลูกมือด้วยเป็นเชฟ
ผมได้เป็นลูกมือ
<laughs> โอ้ยแล้วคุยไอ้บอกเราฝึกทำขนมเฮ้ยมาชิมให้หน่อย
อ้าว ก็นี้ก็ถาม
เฮ้ยนี่ถ้าไม่ใช่เพื่อนจริงๆไม่มาการันตีให้นะว่าแบบรสชาติเฮ้ยใช้ได้เลย
ก็อร่อยก็อร่อย
นะ
อร่อย
โอ้โหเยี่ยมเลยนะเบื้องต้นไปนี่เลยวัดป่า นะ
ไม่ก็ไปสั่งที่
ถวายก็ไปเฮ้ยเอาเคสถวายพระเลยนะหกรูปเจ็ดรูปแล้วคืนนั้นไปฟังนะพระไม่ได้ลุกบิณฑบาตเลยตอนเช้า
อ่า อ่า พูดซะเสีย เออถ้าสนใจ
เอาไปถวาย
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เอาละ
กินน้ำก่อนนะติดคอ เดี๋ยวติดเดี๋ยวได้ล้วงคอ
น่าอร่อยมากครับ
ครับ
เยี่ยม
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
confirm
ถ้าสนใจสั่งก็ไปที่
มี
Panda Food Panda ก็ได้
ฟู้ดแพนด้าสั่งที่ไหน
ก็พิมพ์ไปเลยก็ อุดรซันชาย Sweet Touch Homemade
ใช่ไหม
ครับ
อืมรับรอง
พิมพ์ได้เลย
สมถึงที่
ก็ส่ง
ไม่อร่อยคืนได้ พูดเล่น
กิน
จะมาคืนมันนะตอนนี้มันยังไม่ได้ทุนคืนเลยตอนนี้
ก็
แต่อร่อยฮะเป็นสูตรที่เขาไปอยู่ฟิลิปปินส์มา
อร่อย นะ
แล้วก็ฝึกวิธีทำแล้วก็รสชาติชาวฟิลิปปินส์แต่จะไม่ค่อยถูกปากคนไทยต้องมีการมาปรับ
ครับ
คนไทยติดรสหวานใช่ไหม
ได้ปรับ ตัวรสหวาน
ฟิลิปปินส์เขาจะจืด
โดยเฉพาะไอ้ตัว cassava cake เนี่ยคนฟิลิปปินส์เขาจะไม่ทานหวานเหมือนเรานะ
น่า
แต่เราเนี่ยก็ต้องมาป
ใช่ไหม
รับรส
เขาทานเปล่าๆไหมหรือทานกับหมากกับพลู
ให้มันถูกปาก กับ พูดซะเสีย
<laughs> ไม่
ทานกับกาแฟ
ไม่เขาทานจืดๆเอากาแฟ
กาแฟ
ข้าวเหนียวอย่างเงี้ย
เป็นของว่าง ข้าวเหนียว
ป่นผักลวก
ข้าว ข้าวเหนียวบ้านไหน
<laughs> พูดเล่นฟิลิปปินส์เขาทานเล่นทำเองเลยใช่ไหมสุดฝีมือ
ข้าว ข้าวเหนียวอะไรข้าวเหนียวก็เจียวไหม ก็มีเชฟ
มีเชฟใช่ไหม
เป็นลูกมือเป็นลูกมือ
อ๋อเป็นลูกมือเขา
ลูกมือ
ถ้าสนใจสั่งได้ที่ไหนครับ
ก็สั่งได้เลยที่แพนด้านะครับก็พิมพ์ไปที่ อุดรซันชายสวีททัชโฮมเบกนะครับก็สั่งได้เลยหรือโทรสั่งก็ได้ที่
โทรสั่งก็ได้
0857474144
ครับ
ก็ส่งทั่วประเทศ
ส่งทั่วประเทศ
ครับผม
เราจะมาวางไว้ให้หน้าบ้านแล้วนั่งรถมารับเอง
ก็ประมาณนั้น
<laughs> เฮ้ยแพนด้าเขาไปส่งทุกวันนี้แพนด้าเขาไปส่งนะฮะ
<laughs> ไม่ละ ก็ดอทูดอนะครับส่ง
ฝากประชาสัมพันธ์นะฮะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักแล้วก็คนที่ท้องผูก <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอร่อยจริงรสชาติหอมนมนะฮะใครทานแล้วเหมือนได้ไปเที่ยวฟิลิปปินส์เลย
ครับ ครับ ตามสูตรนะตามสูตร
นะฮะ เพื่อนคนนี้จบปริญญาตรีที่ฟิลิปปินส์ฮะหลังจากเรียนอยู่ที่อเมริกาตั้งนาน
โทรโทร
<laughs> เอาโทเหรอปริญญาโทฮะ
อ่า
<laughs> ใช่ไหม
ดีนะดีนะที่ฟิลิปปินส์
เขาซึมซับวัฒนธรรมของทางฟิลิปปินส์มาเยอะ
ที่ที่ที่ อืม
นะฮะก็เลยมาทำขนมเพื่อให้คนไทยได้ทานกัน นะฮะ ตรงนี้ ใครสนใจมาถ้าอยากมาที่นี่มาที่ไหนฮะมันตั้งอยู่ที่ไหนฮะตรงนี้
ก็ที่เทศบาลเมืองหนองสำโรงนะครับ
หนองสำโรงอำเภอเมืองอุดรธานีนะฮะ
ครับตำบล ตำบลท่าเชื่อมอำเภอเมือง
เลี้ยวซ้ายมาทางบ้านบ่อน้ำนะ
ครับ
และออกมาจากแยกไฟแดงอยู่แค่ประมาณ100 เมตรนะฮะอยู่ด้านซ้าย
ครับ
นะฮะมาถึงยูเทิร์นแรกเลี้ยวไปเลยนะฮะร้านเขาจะอยู่ฝั่งตรงข้าม
ตรงข้ามหนองล่ะ
ไม่ต้องถามนะฮะว่า turn ไปทำไม <laughs> มันบอกผมทีแรกนะฮะตรงมาเลยยูเทิร์นแรกพอพ้นยูเทิร์นมาบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามบอกเฮ้ยแล้วมึงจะให้กู turn ไปทำไมครับอยู่ฝั่งตรงข้าม โอ้โหนะฮะฝากประชาสัมพันธ์นะฮะวันนี้เราก็มีเคล็ดสาระความรู้ดีๆมาฝากกันนะครับขนมก็อร่อยมาถึงว่าได้ลาภปากนะฮะมาแถวนี้ต้องมาบ่อยๆนะฮะ มีสาระความรู้ดีๆเดี๋ยวจะมาพาเที่ยวกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ